พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าหมูแพงเป็นเหตุสังเกตได้มีเหตุการณ์ที่คนเข้าไปขโมยเนื้อหมูเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะเข้าไปขโมยถึงหน้าเขียงของแม่ค้าเลยค่ะผู้ก่อเหตุในครั้งนี้เป็นไรเดอร์หนุ่มค่ะอาศัยจังหวะที่แม่ค้าเผลอเข้าไปขโมยเนื้อหมูในแผงหมูอย่างดื้อๆเลยนะคะแล้วก็น้ำหนักไม่ใช่น้อยๆ5กิโลกรัม5กิโลกรัมนี่ 1,000 กว่าบาทเลยนะคะให้คุณผู้ชมไปพูดคุยกับแม่ค้ากันหน่อยค่ะ เรามีเสียงของแม่ค้าด้วยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆไล่เรียงเหตุการณ์คุณผู้ชมฟังที่เกิดเหตุเป็นแผงหมูหน้าห้องเช่าชุมชนบ้านนาพระนะคะในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงห่างจากป้อมยามตำรวจหลังเขาเพียง100 เมตรเท่านั้นแม่ค้าเขียงหมูก็คือนางกัญญากรอายุ47 ปีค่ะเธอบอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ถึงกับเซ็งแล้วก็เล่าให้กับเจ้าที่ตำรวจนะคะฟังบอกว่าเปิดร้านแบบนี้ตี 4ทุกวันเพื่อที่จะเตรียมหมูให้กับลูกค้าขาประจำโดยจะแบ่งในถุงแล้วก็วางไว้บนแผงเนื้อค่ะก่อนเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณ6 โมงเช้าตัวเองสังเกตเห็นว่ามีไรเดอร์หนุ่มอายุราวๆ25 ปีสวมหมวกกันน็อกแล้วก็เปิดหน้ากากขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดข้างแผงสังเกตท่าทีแล้วไม่พูดไม่จาไม่มีท่าทีว่าจะสั่งเนื้อหมูแต่อย่างใดนะคะนี่
อืม
เจ้าตัวก็เลยไม่ได้สนใจอะไรค่ะ
ครับ
นี่คือหน้าแผงเนื้อหมูนะคะ
อืม
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยออเดอร์เข้ามาเยอะแล้วก็ต้องเตรียมออเดอร์นะคะก็เลยไม่ได้สนใจก็ก้มๆเงยๆอยู่หลายครั้งเพื่อที่จะจัดการออเดอร์ให้กับลูกค้าจากนั้นไม่นานค่ะก็ได้ยินเสียงรถของชายคนดังกล่าวขี่รถออกไปซึ่งก็ไม่ได้ไปเฉยๆในมือเนี่ยฉกเนื้อหมูสดไปด้วยซึ่งเป็นเนื้อหมูที่ตัวเองเตรียมจะขายให้กับลูกค้าน้ำหนัก5กิโลกรัมนะคะไปฟังเสียงของแม่ค้าหน้าเขียงกันหน่อยค่ะ
ลูกค้าจ่ายตังค์ไว้แล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
1,050 บาท เนื้อแดง3 โลเนื้อสามชั้น2 โลครึ่งแล้วก็กระดูกเล้งอ่ะกระดูกต้มซุปอ่ะ โลครึ่ง รวมตังค์แล้วก็
ตอนนั้นคือเขายืนอยู่แล้ว
เขายืนอยู่แต่ว่าพี่ผู้ชายที่สั่งไว้อ่ะไปในตลาดไง
เขาก็ไม่ได้คุยว่าทำทีท่าว่าจะซื้อ
ไม่ได้พูดอะไร เอาเนื้อไปหยิบไปตั้งไว้ตรงนั้นน่ะแล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วก็นั่งถือโทรศัพท์แป๊บเดียวเห็นเนื้อศูนย์แล้ว
คือตอนนั้นเราก็ไม่มีลูกค้าอื่น
ไม่มี
คุณผู้ชมคะแม่ค้าเขียงหมูเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตั้งแต่เช่าบ้านเปิดแผงขายหมูมา8 ปีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยคิดว่าเพราะว่าช่วงนี้ราคาเนื้อหมูอาจจะแพงขึ้นประกอบกับเศรษฐกิจไม่ดีค่ะจึงเป็นเหตุให้มีการลักขโมยเนื้อหมูกันเกิดขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไป3 วันที่ผ่านมาเนื้อหมู3ชั้นจำนวน3กิโลกรัมที่แขวนไว้ให้กับลูกค้าก็หายไปด้วยนะคะ
อืมครับ
หลังจากนี้แม่ค้าเขียงหมูก็บอกว่างั้นเอาอย่างนี้แล้วกันก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปแล้วก็คิดว่าการแก้ปัญหาในครั้งนี้เนี่ยน่าจะจ้างช่างให้มาติดกล้องวงจรปิดนะคะเพราะว่าเกิดเหตุแบบนี้2 ครั้ง2 คราแล้วแล้วก็ยังจับตัวยังไม่ได้
ครับ แล้วกรณีการขโมยหมูแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะฮะก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอไปเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือมาถึงขั้นนี้กันแล้วอะต้องขโมยเนื้อหมูกันเนื้อหมูราคาแพงด้วย5โลเนี่ยก็เป็นพัน
ค่ะ ค่ะพัน
นะครับ
ค่ะหลักพัน
พิษหมูแพงนะครับ
ค่ะ